ออาเซตบีแถวหน้าขึ้นไปอยู่ตรงไหนคะมายืนเลยค่ะ อ่า อ่าอ่า
นี่ไงมาแล้วนี่ไง
อ่า
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ๋อ จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอเค เข้าใจแล้ว
มากันแล้วจ้า
เพราะฉะนั้นชะนีเซตนี้จะอยู่กับทีวีตลอดเลยไม่ต้องไปออกกับชะนีชุดเซตแล้วนะคะ
ผมเดินตาม ผมเดินตามจะมีสัญญาณเน็ตไหม
หน้าที่พวกเธอคือทำผมให้ตึงแล้วก็ใส่ดอกไม้แค่นั้นจบแล้วก็จะใช้เป็นชุดตุ๊กตาแบบบาร์บี้ให้พวกหนูเหมือนบาร์บี้
อ๋อเราก็เดินตามสิอ๋อ อ๋อนู่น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 
นะคะ
น้องมาหาแม่ตาบอดจริงด้วย
โอเคค่ะเซตเซตบีกับเซตนี้หายไปค่ะนะคะ ชะนีที่เหลือมาค่ะ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครที่ถือธง
ขออนุญาตขออนุญาต โอ้โห
มาคอก่อนสิ
เอาแฟนๆของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อผู้ที่ให้กำลังใจ จากทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพง้
โอ
นะครับพวกมาไล่อยู่นี่เด้อทางเจ้าภาพเพิ่นจำนาย เอาขายถือ สามพวงยี่สิบบาทนะครับสามพวงยี่สิบอยู่ตรงนี้นะครับน้องๆเขาให้บริการอยู่ตรงนี้นะครับ
อีลามาหาแม่จริงๆด้วย
อยู่ใกล้ๆแผงด้วยนี่แหละครับแผงเศรษฐีเนี่ยครับใกล้ๆแผงลอตเตอรี่นี่ละ เอาลอตเตอรี่ใกล้สิเบิดแล้วครับเด้อบัตรที่มาผู้ใดบ่ทันได้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่มาเอา ที่รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่และที่ห้าเลขหน้าสองตัวสามตัวกันอยู่นี่ครับเลขท้ายสองตัวกันอยู่นี่ รางวัลที่หกไม่มี ทุกบาททุกสตางค์นะครับทางเจ้าภาพร่วมทำบุญหมดเลยครับต่อยอดกฐินนะครับต่อยอดกฐินเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ผู้ใดอยากได้งัวไปเลี้ยงมาหมอเพียบัดนี้ใกล้สิเบิดละบัดใกล้สิเบิดแล้ว มามามา ปฏิวัติว่าคือว่าประชาสัมพันธ์นอกพอได้เหนือแต่กี่ บัตรบัตรเบิดเลยจะมาบอกพ่อแม่นะครับมันใกล้สิเบิดแล้ว เหลืออีกอยู่ประมาณร้อยใบ นะครับมันเหลือเหลือประมาณร้อยใบครับมาเด้อผู้ใดผู้ใดว่าท่านได้เป็นเจ้าภาพงัวนะครับ ตัวละหนึ่งร้อยบาทครับตัวละหนึ่งร้อยบาท
แม่ตาแม่ตาบอดแกจะรอจะบอกว่าแม่คิดถึงแม่ฮันนี่แม่ฮันนี่แม่ฮันนี่ตลอดเลย
ครับเชิญเลยนะครับเชิญเลย นะครับแจ้งเจ้าหน้าที่อยู่กองบริการได้เลย เอาห้องน้ำเด้อทางเขาเด้อครับห้องน้ำอยู่ทางเขา เขาขอมามันมันมันอยู่ เอียงข้างซ้ายข้างขวา เอาขอมามันอยู่ทางขวามือเด้อ ทางเจ้าหน้าประตูแล้วครับห้องน้ำนะห้องน้ำหญิงชายครับได้เลย
นอกจากอุ๋งอิ๋งน่ารักแล้วนี่คนนี้ก็น่ารักนี่ คนนี้ก็น่ารักนี่
สิ่ง สิ่งสำคัญเด้อสิ่งสำคัญเจ้าหน้าที่
อ่านของผมสวยแล้ว
บัตรน้อยให้เอาปี้น้อยให้ไหมเก็บไปเก็บไปเลย
สวยแล้วพี่น้องสัญญาณเน็ตเตือนแจ้งเตือนแล้ว
เอาไปค่ะชะนีหายค่ะขอลงแต่งหน้า ที่เหลือขึ้นมาค่ะที่ถือธง
โอ้
ครับ เพื่อความสะดวกสบายกับผู้ใดมีบัตรประชาชนก็ยื่นมาให้เพิ่นเพิ่นสิเขียนง่าย
กระตุกเนี่ยของผมเนี่ยเอาแล้วเนี่ย
เพิ่นเพิ่นสิเขียนได้เร็ว
ใครถือธงแถมขึ้นมา
คำว่าท่านครับ
เน็ตกระตุกขออภัยเด้อครับผม
เขียนชื่อเจ้าของเองที่ชัดชัดชัดเจนชัดเจนนะครับ อันนี้บัตรเอาบัตรมายื่นเพิ่นไม่ได้เขียนง่ายมันจะรวดเร็ว นะครับเพื่อความรวดเร็ว
ใครถือธงแถมขึ้นมาหน่อยค่ะ
เก็บไว้เด้อย่อยเก็บไว้เด้อ ถ้าให้มันร้อนเสียกันง้อตัวหนึ่งคนเด้ออย่าลืมเด้อเลย ลงหรือบ่ได้เด้อต้องจับฉลากอยู่ จะจับฉลากอยู่ ครับผู้ใด ยื่นความจำนงเราก็อยากต่อยอดกฐินก็ย้อนลงกองเด้อครับย้อนลงกองบอกเจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับ เช่นใดผู้นายกำนันเอาจะไปบ่แล้วโตมาไปเลี้ยงอยู่เฮียนคือว่าหลายอยู่ เราจะได้อีกบ่เอาเชิญครับเชิญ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  บ่ว่ากันบ่ว่ากัน
ไหนคะ
เสียวจักไปกันได้ครับบ่ว่ากันครับ
นกกระยางอยู่ไหนคะ
ครับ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  จะเอาปีนะเพิ่นก็เด้อบ่เอาตัวหลักฐานหลักฐาน หลักฐานอยู่ตรงนี้ บ่ อันนี้พี่เสียตัวนี้
นี่แหละคนนี้แหละไปพาน้องออกมา
แบมแบม
มาลัยน้ำใจ มาลัยน้ำใจของ
เข้าแล้ว
คณะหมอลำสาวน้อย
เข้าไปคืนแล้วครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่นี่ หลงปากตะวันลูกพ่อลูกพ่อ
เดี๋ยวไปหาจุดที่มีสัญญาณเน็ตเหมือนเดิม เอาดีใจครับ ทุกคนด้วยแล้วกันครับที่ ได้เห็นอิหลาน้อยออกมานะครับมา
บอกบอกที่